ผมทำอะไรไม่เป็นเลย
ก็มึงให้กู skip เนี่ยเมื่อกี้กูเกือบฝึกเสร็จแล้ว
เอ้ยคุณผมว่าเดี๋ยวคุณขับรถคันใหญ่ไปเดี๋ยวผมขับรถคันเล็กดีกว่า หรือคุณจะหรือ
ได้เลย
หรือคุณจะขับรถคันเล็กดี
เดี๋ยวผมจะขนไม้เอง
งั้นขนไม้คือคันไหนอะคันใหญ่อะ เราเราขับคันใหญ่สองคันเลยได้ไหมไม่ได้นี่หว่ามัน
ไม่
รถคุณคันไหนอะ
นี่
อ๋อนี่ไงเรา option รถเราได้
คุณรถเหมือนรถคุณซ้อนผมเลย
อุ้ยคุณคุณผมยกอะไรดีผมขนไม้คุณขนไม้เหรอ
ผมไปแล้วบ๊ายบาย
คุณไปไหนอะ เอ้ยทำไม
ออกไปจากที่นี่ ผมจะออกไปจากที่นี่
เฮ้ยรถคุณขนอะไรอะ
รถรถมันขนอะไรไม่รู้แต่รถกูขนไม้
เอ้ยรถผมขนน้ำมันละเออตอนเนี้ยคุณขนน้ำมันละ
นั่นแหละ
อืมคุณ ถ้าเราอยู่ตรงโคลนให้เราใช้อะไรอะ
เอ้ยคน
diff lock ออวิว
เราเราปรับเป็นโหมด เอฟ พี เอส ดีกว่าดีโอเคเยอะเลย
สมจริงดิ
โอ้ยอย่าเบียด
กูจะ กูจะอ้วกเอาดิ
เฮ้ย รถคุณ
สมจริงคุณสมจริง คุณเดี๋ยวผมหมุนพวงมาลัยแต่ เดี๋ยวผม drift ท่าโดนัทโชว์รอหนึ่ง รถกูจมน้ำแล้วแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยคุณผมเห็นตัวหน้าผมด้วยว่ะ
คุณอย่าหนีเดี๋ยวกลับมาก่อน
ทางยูเทิร์นกลับมา
ดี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  ผมจะมา
น้ำเกมนี้สมจริงดีว่ะ อะไรอ่ะคุณคุณให้ผมกดอะไรอ่ะ
อ่ากดโอเคหรือกด accept
ไอ้เหี้ย
ดี เสร็จกูเอาแล้วกูเป็นคนโดน ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ากูจะเป็นคนลาก
อ๋อคุณเราเราปรับเกียร์ได้ มันมันเอาโยกเกียร์โยกเกียร์
แล้ว
เกียร์
อ่ะดิ
ถอยหลังใส่แม่งเลย
งั้นอ่ะ
ใต้เกียร์
อ่ะดิ ผมคุณจะไปไหนผมกดเบรกไว้ไม่ต้องไป
เอา ไอ้สัสเครื่องพังรถกูพังไอ้เหี้ย รถพัง เออปรับไปเกียร์ออโต้ก่อน
มึงจะ
เออ
พิมพ์
ไปบอสเราต้องไปเอาของ
มึงลุยน้ำลุยโคลนบ้าเปล่า
ปกติ หันหลังไปหาเพื่อนยังไงวะ บอสทำอะไร
รถมันติด
กด Q เออเออกด Q แล้วก็ E
ทำอะไรได้อะ
เออ Q คือทำให้ขับตรงโคนได้
คุณ ไปด้วยลากผมไปหน่อย
เดี๋ยวจัดการเองรถผมแรง
โอ้ผมกด Q กับ E ด้วยกดไปด้วย
เร็วเร็วคุณตามผมมาคุณตามผมมาคุณกด W A S D ได้เลย
อ๋อกด W ไว้ผมกด W ค้าง
เร่งเครื่องไว้คุณคุณจะได้มาเร็วๆทำไมรถคุณช้าจังวะไอ้เหี้ย
มันเป็นรถขนของ
รถคุณคันเล็กกว่าผมอีกไม่เออใช่รถคันเล็กกว่าผมอีก
รถผมมันเป็นรถขนของ
รถผมขนน้ำมันไง รัสเซียแล้วดูภาษารัสเซีย
รถผมเอ่อ
เออมันมี จี พี เอส นำทางแล้วไหมว่าเราต้องไปไหน
เอ่อไม่มีอ่ะเราไม่มีอะไรเลย
คุณเราเดินทางมาได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเมตรแล้ว แล้วกูต้องลากมึงอีกนานแค่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยรถกู ก็ขับได้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ได้บ้าหรือเปล่าลุยโคลนอะไรอย่างนี้
มันเอาเชือกออกไงวะ
กูเป็นคนเอาออกได้
กูเอาออกได้โทษที
เอ้า
ไปไอ้เหี้ย ตามตามมา
คุณ
ขับตามมาคุณ คุณขับตามมาคุณ
คุณ
รถผมแรงมากเออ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 ดิบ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  โอ้ย อ๋อดิบดิบ เลยโอ้ยชนต้นไม้เฮีย โอ้ยชนต้นไม้
คุณอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เอ้ยกูถ่ายไปไหนแล้ววะ
ผมอยู่ผมอยู่ที่เดิมผมไปไม่ได้
มึงคุณคุณเอา spacebar ออก
ไม่ไม่ไม่มีไม่ได้กด
จริงเหรอ
มันติดเนี่ยคุณมันติดเหรอข้างหลัง
คุณหลอกผม
คุณมาดูได้เลย
คิวกับ อี คุณกดไว้หรือเปล่า
กด
จริงเหรอ
เออ
แล้วทำไมคุณผ่านไปไม่ได้วะ รู้แล้ว
ไอ้ผมมีใจได้
กดอะไรบีบแต่
กดจี
เอารถกูติดไอ้เหี้ย
จบสิ้นละเอาออกจากเครื่อง
เอ้ยออกได้ออกได้ออกได้ ผมตั้งเกียร์อยู่ เอ้ย เอ้ยคุณรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงกูตั้งเกียร์ออโต้ไปเลยยุ่งยากว่ะ คุณรอคิดอะไรอ่ะ จะออกได้แล้วกูจะออกได้แล้ว
ไม่ครับ
ไม่ใช่คุณกูเนี่ยจะออกได้แล้ว
กูไปกับมึง
มันรอกูออกได้ก่อนเดี๋ยวค่อยมากับกู
Stop Engine ผมดับเครื่องละผมดับเครื่องละ
จะดับทำไม
เอ่อ ผมว่ามันน่าจะต้องการความพักผ่อน ดับ มันมาแล้ว
คุณลองเอาคุณลองเอาคิวออกดิว่าคุณในนี่ได้ไหม ทำไมรถคุณอะไรวะเนี่ย ได้จัดการเองคุณผมออกมาได้แล้ว ไอ้ที่เราเล่นกันมาหกนาทีแล้วเรายังออกกันที่ดีไม่ได้ คือทำอะไรอ่ะมันกดยังไงอ่ะ
ฮะ
กดดีดแต่อะ
กดจี <laughs> แต่ แต่ แต่ลงโคตรงี่เง่าเลยเต็มเอาคุยด้วย เจ
ไปไปบอสเร็วเร็วโอ้ยมึงมาได้แล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกลัวตอนนี้นายจ้างเราแม่งรอไอ้พวกเหี้ยแล้วทำเหี้ยอะไรกันอยู่
ไอ้เต็มมึงลองปล่อยกูลองปล่อยกู
อ่ะ
ลองลอง ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้ขับได้แล้วขับได้แล้ว กูรู้ละ
ว่าเราต้อง ขับขึ้นเขาอันนี้ไปเชื่อกูตามมา
กูจะไม่ลุยโคลน
ตามกูมาเพราะตามมา เราต้องขับขึ้น
กูเป็นรถ
เราต้องขับขึ้นเขาเอ้ยเดี๋ยว
เรา
มันมีเมืองอยู่ข้างเราบอส
มันตรงไหน
นี่ ข้างหน้า
เฮ้ยเห็นแล้ว ไอ้เชี่ยนี่
โอ้ตอนนี้เอาคิวออกได้แล้วมันไม่เป็นโคลนแล้ว โอ้โหเมืองเชี่ยนี่อุดมสมบูรณ์เหลือเกิน ถนนเต็มไปหมดเลย
โอ้ไม่
คุณรถคันใหม่รถคันใหม่
ไม่คิดจะบำรุงถนนเลยหรือไงวะ
รถคันใหม่
ก็รถคันเดียวผมอะ
อ๋อเหรอมึงต้องมาขนของอันนี้เหรอบอส
เออ
ขนยังไงอ่ะ
โอ้ยนู่นดีกว่านู่นรถคันใหม่
ไม่ใช่คุณต้องมาเอาอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ โอ้ย อ้า ไอ้เหี้ยนี่ อ่าล่ะ ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ชีวิตกู กูจะเอาไปจากรถยังไง
เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวไปชาร์จก่อนแป๊บนึง
ขาที่อะไร
เฮ้ย
เอา โอ้ย เดี๋ยว เกิด damage กับรถกู จิม
ไอ้เรื่องเกมมันปั่นจังวะ
มึงมึงจะทำให้กูระเบิดแล้วกูก็ตาย
แล้วมึงออกมึงกดคลิกคลิกที่รถคันใหม่ดิ
อ่าละกูตายแล้ว
กดคลิกที่รถคันใหม่อ่ะบอสรถคันเนี้ย กดเอาเออเอาเมาส์คลิกอ่ะบอส